สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับในข้อที่ 5.6 นะครับ ต้องการปลูกต้นทุเรียนนะครับในที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ซึ่งมีความยาวด้านละ 110 เมตรนะครับความยาวด้านละ 110 เมตรนะครับก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหมายความว่ายาวแต่ละด้าน 110 เมตรนั่นเองนะครับ ในระยะ ห่างระหว่างต้นทุเรียนแต่ละต้นนะครับ 10 เมตรครับ ทุกต้นโดยเริ่มปลูกจากแนวขอบของที่ดินทุกแถวนะครับดังรูปข้างล่างจะปลูกทุเรียนได้ทั้งหมดกี่ต้นครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับเขาบอกว่าจุดนะครับแทนด้วยต้นทุเรียนนั่นหมายความว่าตรงนี้ก็คือแทนด้วยต้นทุเรียนนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับแทนด้วยต้นทุเรียนนะครับ ดูรูปที่1นะครับเขาบอกแต่ละต้นนะครับห่างกัน 10 เมตรนะครับ นั่นหมายความว่ารูปที่1นะครับจะเห็นได้ว่าด้านแต่ละด้านมันยาว 10 เมตรนั่นเอง ด้าน แต่ละด้านนะครับยาว 10 เมตรนะครับปลูกทุเรียนได้กี่ต้นครับ ปลูกทุเรียนได้ 1 2 3 4น้องก็รับไปเลยว่า 4 ต้นนั่นเองนะครับต่อไปครับรูปที่2ครับยาวด้านละ 20 เมตรครับ ปลูกทุเรียนได้กี่ต้นครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ต้นนั่นเองนะครับต่อไป 30 คูณ 30 เมตรนะครับจะปลูกทุเรียนได้กี่ต้นครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 16 16 ต้นนั่นเองนะครับแล้วก็ ด้านละ 40 เมตรนะครับ ปลูกทุเรียนได้กี่ต้นครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 3 4 25 25 นั่นเองนะครับน้องๆจะเห็นรูปแบบแล้วใช่ไหมครับ 4 9 16 25 ครับ 4 9 16 25 มันคือรูปแบบของอะไรครับน้อง มันคือรูปแบบของอะไรครับ2คูณ2นั่นเองใช่ไหมครับใช่ไหมครับตัวนี้อะไรครับ3คูณ3นั่นเองนะครับตัวนี้รูปแบบอะไรครับ4คูณ4นะครับตัวนี้รูปแบบอะไรครับ5คูณ5นั่นเองนะครับเห็นไหมครับรูปแบบมัน2คูณ2 3คูณ3 4คูณ4 5คูณ5นั่นเองและเขาให้หาไปเรื่อยๆนะครับว่า ด้าน ถ้ายาว110นะครับ110 เมตรนะครับด้านนี้ก็ยาว110 เมตรนะครับ จะปลูกทุเรียนได้กี่ต้นเอ่ย ข้อนี้คิดยังไงครับ ข้อนี้คิดยังไง ก็แบบรูปมันก็มาชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็นี่ครับ2คูณ2 3คูณ3 4คูณ4 5คูณ5นะครับน้องๆเขียนอะไรครับ10คูณ10 เมตรนะครับ10คูณ10 เมตรเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ2คูณ2นั่นเองนะครับได้เท่าไหร่ครับได้4ครับ ต่อไปครับ20คูณ20 เมตรนะครับ20คูณ20 เมตรนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้เท่ากับ3คูณ3ได้ซึ่งได้9ต้นนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ30คูณด้วย30นะครับเมตรนะครับได้เท่ากับ4คูณ4เท่ากับ16ต้นนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ40คูณด้วย40ต้นระยะ40คูณ40เมตรนะครับเท่ากับ16คูณด้วย16นั่นเอ้ยไม่ใช่เท่ากับ5คูณ5นั่นเองนะครับ5คูณ5ได้เท่ากับ25ต้นนั่นเองนะครับทีนี้เราจะหาเท่าไหร่ครับ เราจะหา110ใช่ไหมครับคูณด้วย110นะครับต้นนะครับ คิดยังไงครับมันจะต้องเป็นตัวเลขอะไรคูณอะไรครับ น้องๆลองคิดดูครับ น้องๆลองคิดดูนะครับ110คูณ110เมตรนะครับ110คูณ110เมตรนะครับ ใช้ตัวอะไรแทนดีครับ น้องๆก็จะสังเกตนะครับดูนะครับ10เมตรนะครับ แทนเลข2ใช่ไหมครับ20เมตร แทนเลข3นะครับ30เมตรแทนเลข4นะครับ40เมตร แทนเลข5น้องๆคิดว่า110เมตรจะแทนเลขอะไรครับ110เมตรแทนเลขอะไรครับ1แทนเลข2 2แทนเลข3 3แทนเลข4 4แทนด้วยเลข5 11ต้องแทนเลขด้วยอะไรครับ แทนด้วยเลข12นั่นเองนะครับมันก็จะได้12คูณ12นั่นเองเท่ากับเท่าไหร่ครับ144ต้นนั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับเห็นไหมครับไม่ยากนะครับข้อนี้ไม่ยากครับ แค่หารูปแบบให้เจอแค่นั้นเองนะครับ